ครับสวัสดีครับท่านครับ
ดีครับสวัสดีครับ
เพราะได้ข่าวว่าคุณวรกิจกรหรือคุณเต๋าเราว่าเจ้าของห้องนพเก้า มีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งครับจะมอบเงินรางวัลให้กับจ็อกกี้ครับแต่ตำแหน่งที่อะไรผมไม่ทราบได้เดี๋ยวต้องให้ท่านพูดเองดีกว่าครับยังไงครับสวัสดีครับว่ายังไงครับวันนี้ ที่คุณบอกมาฮะ
ผมดูจากวงการขี่ม้าเราเนี่ยนะครับจ็อกกี้อันดับ1 2 3 4อะไรเนี่ย มันจะเป็นเฉพาะกลุ่มซึ่งเขาสามารถเลือกขี่ม้าได้
ครับ
นะแล้วก็โอกาสที่ จ็อกกี้ระดับล่างๆเนี่ย ไม่มีโอกาสได้รับเงินรางวัลเลย
อ๋อครับ
ผมก็เลยมีความคิดว่าทำไมผมไม่ตั้งเงินรางวัลให้จ็อกกี้ ประจำปี
ครับ
เอาที่11ถึง15
ครับ
ที่เอา5ตำแหน่งที่1ถึง 15
นะ5 ตำแหน่ง 5 ตำแหน่งนะครับปีนึงเนี่ยผมจะบริจาคไป
ตำแหน่งครับ
200,000
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดกันเองว่าให้คนเท่าไหร่
ฮะ
แล้วเราก็ เก็บคะแนนเลยว่าเนี่ย ตรงเนี้ยแต่ไม่ได้เป็นการจับฉลากนะเป็นการเดี๋ยวให้ทางคุณแดนไทยเขาทำ
รวบรวมไว้รวบรวมสถิติไว้
รวบรวมออกมานะครับจ็อกกี้คนที่เขาไม่ติด1 ใน 5เขายังมีโอกาสได้เงินตรงนี้แต่อันนี้ผมทำไม่เกี่ยวกับสมาคมนะ
ไม่เกี่ยวครับ
ผมทำเพราะผมอยากจะทำเองทำ
ส่วนตัว ด้วย
จุดประสงค์ครับเพื่ออะไร
ส่วนตัว เพื่อให้จ็อกกี้มีเงินใช้แล้วก็คนที่เขาไม่มีโอกาสขี่ม้าเขาจะได้ พยายามขี่ม้าให้มันม้ามีน้อยก็จริงแต่ขอให้อยู่ในอันดับที่11ถึงที่15เขาก็มีเงินใช้
อืม
ให้ปรับฝีมือตัวเองอะขี่ให้มีตำแหน่งบ้างอะไรบ้าง
หรือไม่คนอยู่ที่9เนี่ย ผมก็ไม่ว่าเขาดึงมาให้อยู่ที่11ก็ได้เงินใช้
เริ่มจากคุณเริ่มจากคุณทำงาน
แล้วแต่คุณทำงานนะครับมันก็เป็นอะไรซึ่งแบบว่าก็น่าสนใจดี
มันเป็นสีสันที่แปลก
ครับไม่จำเป็นต้องให้แชมป์หรอกก็คล้ายๆกับเราแบ่ง division ก็ได้
นะ
เดี๋ยวต้องมานั่งคุยกันว่าจะเอาไง เราจะแบ่ง division จ็อกกี้ออกไปเป็นโอเค15อันดับนี่ไปกินอันโน้นนะผมนี่จะเอาจากตั้งแต่อันดับที่16จนถึง30เนี่ยมาแข่งเป็น division 2อันนี้ก็แล้วแต่เดี๋ยวต้องมานั่งคิดกันว่าจะเอาไง
อ๋อ จะ rate มาตรงนี้ rate นี้ตรงนู้นนี้ไป
ครับ แล้วแต่เงินเตรียมไว้ให้ละปี 200,000
คือเพื่อให้แบบจ็อกกี้ระดับกลางๆเนี่ยเขามีกำลังใจ
ครับมีกำลังใจในการขี่ม้า
ต่อปี วางไว้200,000นี่ต่อปี
เราเริ่มปีแรกเนาะ
คือปีนี้ปีแรก
นี่ไงเขานับไปเดี๋ยวก็นับไปเดี๋ยวนับแต่ต้นปีแล้วก็ได้เนี่ยก็มัน
เลือกเลยฮะ
มี record อยู่แล้วนี่ว่า
นัดแรกของปีใหม่นี่คือแจกเลย
ไปแจกที่ร้านผมก็ได้สเปซล็อก
ทำไปรอบกันนะ
ไม่เป็นไปแจกที่หรอก
วิภาวดี50ฮะวิภาวดี 50
ไปแจกวันที่ 50ก็ได้
มีเดี๋ยวนะมีคนถามว่ามีอะไรแอบแฝงไหมครับ
ไม่มีจะมีอะไรไง
ก็อยากจะให้ครับ มันเป็นสีสันครับเป็นสีสัน
ไม่มี ครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรแฝง
เสื้อนี่แจกไม่รู้กี่ร้อยตัวจำไม่ได้นะ
ก็ผมว่ามัน จ็อกกี้อันดับ1ถึงอันดับ3ได้รับเงินรางวัลเนี่ย
ครับ
เขามีโอกาสเลือกม้าขี่มากกว่าจ็อกกี้ซึ่งไม่มีโอกาสเลือกม้าขี่เลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าใจแล้ว คือคุณเต๋าเนี่ยสมมุตินะโทรไปหา123เนี่ย123ต้องบอกว่า
ติดม้าครับ
อ้าวพี่อ่ะเป็นคนพูดเลย
คืออาจจะติดม้าตัวนู้นครับคนนี้ขอติดอ้าวเราไม่มีโอกาสใช่ฮะ
ใช่ไหมนี่คือปัญหานะ
จ็อกกี้ที่มีฝีมือในเมืองไทยมีไม่น้อยนะครับมีเยอะแต่โอกาสที่ได้รับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเหมือนเขาไม่มีนะครับมีน้อยมาก
ครับ
แต่คนที่เข้าใจไหมว่ามาเอ้ยไม่ใช่จ็อกกี้ที่แบบตำแหน่งล่างๆลงมาเขาก็มีฝีมือแต่ว่า
ไม่มีโอกาสขี่
โอกาสได้มาพี่น้อย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ห้องครับอาจจะมีปีใหม่รัชกิจ
อืม
บรรจงก็ได้ฮะอยู่ในสามตำแหน่งนี้ก็ได้ฮะ
<laughs> เอาคนนอกเอาคนนอกไอ้ดิ
มาแต่ ไม่ใช่คือ กติกาคือกติกาคือกติกาฮะ
กติกาเนี่ยคนนอกก็ได้ก็คุณก็
อาจจะ
แต่จริงๆคือกติกาอยู่แล้ว
ไม่
อันนี้จะให้11 12 13
คือตอนแรกเนี่ย คุณจะคุมไม่ได้หรอกคุณก็ต้องขี่ไปเรื่อยๆพอเสร็จปั๊บพอตอนเข้าทางตรงเนี่ยคุณก็ต้องจัดกันแล้วเอากูอยู่ที่
ก็ค่อยคุมมาแล้ว
<laughs>
10อยู่นะกูอยู่ที่9กูไม่ได้เงินเดี๋ยวกูดึงมาที่ 11มันก็แล้วแต่จัดกัน
ก็ เหมือน ก็เหมือนว่าอาจจะเปิดโอกาสให้ลูกน้องหน่อยให้ทำผลงานน้อยทำผลงานดีๆน้อยทำผลงานดีๆนะ
มันก็ว่ากันไปมันก็
เอ้ยเอ็งอยู่อันดับ17นะเอ็งอยู่18 นะเอ็งเล่นกันหน่อยไว้เล่นกันหน่อยนะ
จะมาเล่นกันตรงนั้นนะ 17 18ก็ต้อง
นี่
เด็กก็ต้องกระตือรือร้น
โอกาสของลูกน้องเขาก็มีครับเพราะว่า
เนี่ยนะ
เอ็งเดี๋ยวป้อนมาให้ดีเดี๋ยวป้อนมาให้ดี
ไม่เด็กก็กระตือรือร้นอยากหามาดีขี่มันจะได้ขึ้นไปติดอันดับ 11
มันต้อง คือขยันทำฟอร์มตัวเองให้ดี
อันดับ 11ได้เงินเท่ากับอันดับ1เลยนะเอาแต่เดี๋ยวมีข้อแม้นิดนึงนะ
ครับ
ก่อนที่แจกรางวัลในตรวจฉี่ถ้าติดยาเสพติดผมไม่ให้รางวัลกับคนนะ
งดเลยงดเลยงดเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
สีม่วงไหมอ่ะ
วัน
มันจะ
อาจจะเป็นสักวันหนึ่งใช่ไหมครับ
ผมแรนดอมนี่แหละพอคุณอยู่ใน ranking 1 ถึง 10 15เมื่อไหร่เนี่ยถ้าไม่อนุญาตให้ผมตรวจฉี่ก็เลิกกันก็ไม่ก็สละ
ครับ
สุ่ม
สิทธิ์ไป
มาสุ่มมาเดินโดนก็ช่วยไม่ได้
นี่แหละคือจุดประสงค์ที่เราต้องการ
คือ fair play ทุกอย่างไง
คือสละสิทธิ์ไปเลย
fair play ทุกอย่าง คือมันต้อง fair play ทุกอย่าง
ก็
แล้ว
นักกีฬาเมืองนอกเนี่ยคุณออกสารเสพติดนะเหรียญโอลิมปิกเหรียญหายคุณต้องคืนหมดนะเขายึดคืนหมดนะแถมติดตารางต่างหากนะ
ครับ
คราวนี้คุณต้องเข้าใจนักกีฬาขี่ม้าจ็อกกี้เนี่ย ก็เป็นระดับอินเตอร์นะอาชีพนะแล้วคุณติดยาเนี่ยผมก็คงไม่ให้รางวัล
เพราะเขาคือนักกีฬาเหมือนกันเพราะเขาคือนักกีฬาคนหนึ่งเหมือน
อืม
เขานักกีฬาคนหนึ่งกัน
กัน ต้องเข้าใจว่านักกีฬาเนี่ยคุณต้องบริสุทธิ์เหมือนกันคุณใช้กำลังร่างกายเขาที่ฝึกฝนมาเองไม่ใช่เสริมด้วยยามาถูกไหมครับ
แล้วเดี๋ยวนะ แล้วถ้าพี่พิธีกรเมาได้ไหม
พี่กรเมาได้ไม่เป็นไรฮะเมียมารับ
เมามันไม่ได้เกี่ยวกับเล่นยา
แต่คืนนี้ก็อาจจะมีแบบไปรับเงินรางวัลที่สเวตล็อกที่
ครับ
อะไรก็ว่าไป
วิภาวดี 50มอบที่ร้านมอบที่ร้าน
อืม
แล้วเราช่วยบอกว่าโอเคใครที่จะมารับตำแหน่งของผมเนี่ยใน11ถึง15เนี่ย
ครับ
ต้องไม่ติดยาเสพติดนะ
คุณต้องอยู่ในกฎตรงนี้เรามีตั้งกติกาไว้ตรงนี้แล้วกติกาตั้งไว้แล้ว
ต้องการกาไว้
โหนี่แบบคนลุกนะคนลุกนะ
เอา ไอ้15คุณมีโดดมาเจอสาร
ก็ผมก็เลือก 16 ขึ้นมา
เอา 16 ขึ้นมาเอา15ไป
15ไป
ขึ้นมาเรื่อยรันขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อยครับ
ครับ
ว่าอาจจะไม่มีใครมาแข่งกับผมเรื่องงานนี้
อาจจะไม่มี
ไม่มีอะไม่มีอะ
เอ้ยมีเด็กผมไม่ติดยาก็มี
ก็ไม่มีคือที่
คนที่ไม่ติดยาก็มี
ไม่มีฮะคือคุณ
แต่ ผมรู้อ่ะมันมีหลายคนเนี่ยจ้องมอง
อ้าวต้องนี่ครับ
แต่พอมีคำว่ายาขึ้นมาปุ๊บ
เพราะ
มันเริ่มจะถอดใจแล้วนะบางคนเนี่ย
มันเริ่มจะมีถอดอ้าวถอดไม่ได้คือว่าคุณทำไงก็ได้
ถอดใจก็ไม่ ถอดใจก็ถอดมันไม่เกี่ยวกับผมดีกว่า
คือว่า คุณเต๋าให้ตำแหน่งมาแล้วว่า11ถึง15แค่นี้คุณก็ทำตัวให้ดีแล้วกัน
นี่
อยู่ในวินัยแล้วกัน
ที่หนึ่งถึงที่สามเนี่ยนะผมการันตีที่มันมีกันอยู่ทุกวันเนี่ยไม่มีติดยานะ วิษณุกรนำศักดิ์สุภาคุณไปตัวนะมีติดยาให้ไหนอ่ะ
เพราะใช่ครับเพราะพวกนี้ดูน้ำหนักเขาก็รู้น้ำหนักเขาน้ำหนักตัวของคนน่ะจะเป็นตัวบอกเองว่าร่างกายเขาขนาดไหน
สมบูรณ์ไหม
แต่บางคนลดมากก็ไม่ได้นะครับเรี่ยวแรงไม่มี
ครับ
ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่คุณสรีระคุณไม่มีคุณขี่ม้า
คุมมากก็ไม่ได้ ก็คือ
คือร่างกายคุณเนี่ยคุณต้องสมบูรณ์ไม่ใช่ว่าคุณไปติดเฮโรอีนแล้วคุณบอกโอ้โหคุณลดน้ำหนักได้แล้วคุณจะได้ขี่ม้าเก่งมันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อะไม่ใช่
น่ะ น่ะ
ทักษะฝีมือเรี่ยวแรงคุณสำคัญที่สุด
ไม่ใช่นะ
อืม
อย่างนี้คือโอกาสอ่ะไอ้หนึ่งไอ้15 11ถึง15เนี่ยคือดิวิชั่น2ถ้าเปรียบเทียบดีคือมันดิวิชั่น2อยู่แล้วแต่เขาไม่ได้
ครับ
แยกมาตั้งแต่เราอาจจะเปรียบเทียบให้เขาดูว่าเราแยกดิวิชั่นออกมา
เดี๋ยวว่างๆผมเขียนไว้หนังสือดีกว่า
จะมีเล่มออกมาจะมี
จะมี เอาเป็นกฎระเบียบไปแล้วก็แจกพวกจ็อกกี้เขาจะได้รู้
ให้ไปแล้ว200,000
ตอนนี้200,000วางไว้นะครับมาแล้วครับ
เงื่อนไขก็คือตำแหน่งที่
11 ถึง 15
11ถึง 15แล้วก็1ครับห้ามติดยาเสพติดครับ
ฉี่ห้ามม่วง
ไม่มีครับม่วงไม่ได้นะครับม่วงอดเลยครับ
มีข้อแม้
กติ เขาคุณได้ไปสบายๆเลยฟรีๆเลยแต่คุณได้อยู่ที่ผลงานของ
ใช่
แจก
คุณนะครับ
ได้เงินฟรีๆ
ให้พร้อมกับ ที่ให้ที่มอบ จ็อกกี้1 2 3ไหมครับง่ายดีง่ายดี
ไม่ใช่ฮะไม่ฮะปีใหม่ครับวัน
แล้วแต่เราอยากมา
อาจจะปีใหม่เลยก็ได้
เอาอย่างนี้แล้วกัน หลังจาก ให้ก่อนปีใหม่ดีกว่าถ้าให้หลังปีใหม่มันไม่ได้เที่ยว
เพราะ
ให้มันตอน
อ่า
นัดสุดท้ายเลยนัดสุดท้ายเลย
ไม่ใช่
มันต้องนัดสุดท้ายมันต้องลง
อาทิตย์ที่2ของเดือนธันวา
ว้าวมีตังเที่ยว
ตังเที่ยวแต่ตอนนี้ยังไม่อาจยังไม่ลงคะแนนนะครับตอนนี้ยังไม่ลงคะแนนนะ
อาทิตย์ที่ 2เดือนธันวา รวมไปเลยเราตัดเลย
รวมแล้วครับตั้งแต่ต้นปีครับ
เอาถึงต้นเอานัดแรกของเดือนธันวาจบเลย
ไม่ดิต้องเตรียม1 มกราดิ
1 มกราคมถึงเดือนธันวาไง
1 มกราถึงนัดแรกของเดือนธันวาไง
นัดแรกนัดสุดท้ายนัดแรกของเดือนธันวาจบเลย
โอเคเลย
จบแล้วพอนัดต่อไปแล้วก็ประกาศผลแล้วใครได้
นัดแรกคือเดือนธันวาจะสนามไหนก็ช่าง
เอานั่นเป็น deadline วัน
เดี๋ยวดูนิดนึงสนามไหน
นัดที่หนึ่งของเดือนธันวาคม close ตัวนั้นปิดปั๊บเราก็มีละที่ 11 12
เดี๋ยว ผมหาก่อนว่ามันมีเมนูอยู่
แล้ว 45 แล้วก็จบแล้ว
13 แล้วพออาทิตย์ที่สองเราจะเชิญไปรับรางวัล
หรือพอไปแจกสนามก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
จะแจกสนามก็ได้ประกาศให้คนเขารู้ก็ได้หรือจะเชิญไปที่ร้านของนายเขาก็ได้
แต่ เดี๋ยวหาว่าหักหน้ากรรมการเปล่า
ไม่มีนี่ไม่เกี่ยวกับสมาคม
อ่า
ไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวกับใครเลยนะ
ไม่เกี่ยวอันนี้ทำสนุก
มีกำหนด
ไม่ก็เอาแจกวันอาทิตย์อะวันที่เขามาขี่ม้ากันเนี่ย
ครับ
เราก็ขอสถานที่เขาก็ได้แต่เราไม่ต้องไปออกไปแล้วเราแจกห้องเนี้ย
ที่นี่กับต รงนี้ก็ได้
อืมตรงนี้
ขอห้องเนี้ยมาแข่งเสร็จก็มาผมเจอผม
เพราะ เดี๋ยวจะมีกำหนดการออกมาให้รายละเอียดมาให้แล้วเราจะ
ก็แจ้งสนามเข้าไป
กระจายออกมาให้เดี๋ยวแจ้งทางสนามไปแล้วก็ทางของเว็บไซต์เรา แล้วก็ Facebook ของพวกเรา
ครับ
จะแจ้งออกไป ให้ทุกคนได้รับรู้กัน
ให้จ็อกกี้เขารู้ รับรู้แล้วจะได้วางแผนในการขี่ให้ถูกต้อง
คุณต่อครับที่แจกแบบนี้ทำแบบนี้คิดว่ามันจะช่วยสร้างสรรค์วงการเรายังไงบ้างครับ
มันคงไม่ทราบเงิน200,000ก็ไม่ได้เยอะนะแต่ก็ผมคิดว่า ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมเป็นทำคล้ายๆกับว่าเอาเงินมาช่วยจ็อกกี้นะครับเป็นทานบารมีมากกว่า นะครับก็ไม่ต้องไปให้วัดก็ให้พวกเด็กๆเราเนี่ยแต่ขอให้อย่าให้จ็อกกี้มัน
ให้
develop ในการขี่ม้าแล้วก็เลิกเสพยาเสพติดซะปัญหาก็มีอยู่แค่นี้
แล้วให้มันสีสันทุกอย่างมีเยอะนะ
แค่นี้ คำเดียวว่าม้าหนึ่งตัว เลี้ยงคนได้หลายคน
ใช่
แต่ถ้าคนหนึ่งคนไม่ติดยาเสพติดน้องๆมันก็ไม่ติดตามนะ
ใช่
มันมีต้นแบบที่ดี
แล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มก่อนไง
ตัวอย่างที่ดี
ระหว่างทางที่จะไปเดี๋ยวหาแนวร่วมพรรคพวกใครจะมาร่วมด้วยกันนี่เราตั้งชื่อแล้วกันเดี๋ยวเราตั้งชื่อว่าไอ้เงินรางวัลนั้นเนี่ยเป็นเงินรางวัลอะไร
ใครจะร่วมด้วย เดี๋ยว
แล้วก็หา
อืม
นึก
แนวร่วมกันมาจะได้
เดี๋ยว นึกหัวข้อนิดนึกหัวข้อนิดนะ
4-5 แสน นึกสักนิดนึงแต่เขาเป็น concept อย่างเงี้ยฮะ concept มันจะเป็นลักษณะนี้
ครับคืออ่านดูมีสีสันนะขึ้นเอ่ยขึ้นนึกให้รู้เลยว่าอย่างนี้คืออย่างนี้เลย
ครับ คือเป็นรางวัลพิเศษสำหรับจ็อกกี้ซึ่ง ท่านได้มีโอกาสขี่ม้าน้อยคนอื่นแต่ถ้าท่านมีฝีมืออยู่ในลำดับ 11 ถึง 15 ก็มีรางวัลพิเศษให้ท่านเดี๋ยวจะตั้งชื่อแล้วกันรางวัลเลย
แล้วอย่างนี้อาจจะมีมาฟุกขึ้นมาเยอะเลยนะ
ฮะ
อาจจะมีมาฟุกเยอะนะ มันต้องขยันหน่อยขยันแล้วต้องเดินดับเลย
อุ้ย 200,000เนี่ยบางคนเขาคิดว่าเป็นจิ๊บจ้อยมั่งพี่
เพราะ
บางคนแมตช์หนึ่งมันได้หมื่นสองหมื่นนะ
ไม่อันนี้ทีเดียวครับ
ไม่ สมมติว่ายาเม็ดหนึ่งเอา500มันขี่แมตช์หนึ่งมันได้
มัน
20,000อ่ะ
เก็บคะแนน
มันเด็กคะแนนมันไม่เกี่ยว
มันไม่เกี่ยวกันมันเก็บคะแนนเอาอย่าง
คุณจะได้วินก็ไม่ได้เกี่ยว
อ่า
นี้แล้วกันเอาอย่างนี้ที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยได้รางวัลเท่าไหร่จากสมาคมอ่ะ
ตอนนั้นได้60,000ไอ้เท่าไหร่หรือ100,000อ่ะ
100,000
ที่หนึ่งแสนที่สองเท่าไหร่
100,000
รู้สึกจะ50,000 30,000
ก็แค่180,000เองคือไม่200,000อ่ะ